อีเวนต์นี้ไหม อีเวนต์สองไหม
โดด โดด โดด
ลงอีเวนต์เถอะอีเวนต์เนี้ย อ้าว
เสร็จแล้ว ยังไงเราก็ชนะตานี้ ข้าเชื่ออย่างนั้น ไม่ได้ ตอนนี้เราลงก่อนเพื่อนเลย สังเกตสิ ยังไงเราก็ถึงก่อน ข้ายังไม่เห็นใครที่ตัวดำๆ อยู่แถวข้างข้าเลย โอ้โห เยอะมาก
Watch out!
ไม่เข้าข้างในหรือ มีคน มีคนอย่าวิ่งไป
Help!
<laughs> ข้าไม่ไหว เดี๋ยวข้าไปรอ
วิ่งมาแล้ว มันไม่ทันแล้ว ถ้าข้าไม่ไประวังข้างหลังด้วย มีคน
Help!
โอเค
ได้ นี่คือตาสุดท้าย เพราะว่าน้องจางอูเพิ่งไปบริจาคเลือดมา เขาต้องพักผ่อน ข้าจะพาแม่นางวายชนะตานี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนเฉย
คอยดูแล้วกัน
เอ้ยแต่มันมีตัวเดียวนะเมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่อะ โอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ย
Help!
ไม่ไม่ได้อยู่
โดดมาอย่างนี้เลยเหรอ
Help!
โอ้ย มันวิ่งมาใส่แล้วมันวิ่งมาใส่แล้วมันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวมันยังไม่โหลดกระสุน ลงมา มันมีเพื่อนเอ้ย
Don't give up. Please
Recall me.
can still recall you. Help!
อย่าไปตรงนั้นมันเยอะ มันเยอะ
<laughs>
อืม
ใช่ คู่ผัวเมียจะเก่งเป็นพิเศษ
มัน <laughs> ใช่แล้ว
Help!
ไม่เป็นไร
อืม
ข้านี่แหละจะเป็นพระเอกขี่ม้าไปช่วยแม่นางวาย จงเชื่อใจข้า ข้าไม่มีวันทอดทิ้งแม่นางแน่นอน
ขี่ม้าป่วย
อ้าวไม่
I'm recalling a teammate. Thanks.
เห็นไหมข้าช่วยแม่นางวายได้แล้ว บอกแล้วว่าข้าคือพระเอก
ขอบคุณนะ เฮ้ย ใคร มีคน มีคน จบแล้วชีวิตกู หาย ยิงยิงไม่ออก
Help! Help!
งานเข้า แล้ว
Watch out!